ค่ะ ก็ฝากถึงลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ครูพิชอเนี่ยเป็นตัวแทนของ สำนักปฏิบัติเรียนพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมนะคะ สำหรับลูกศิษย์ ที่กระทำความผิดนะคะที่คิดว่า จะมาขอขมากรรมด้วยการนำดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยมาขอขมาเนี่ย ถ้าจิตยังไม่สำนึกอย่างแท้จริงยังไม่ได้ถูกชำระ คือจิตยังไม่อ่อนโยนนะคะ พูดขอขมากรรมน่ะคำพูดน่ะดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนอ่ะก็ไม่ชื่อว่าสำนึกผิดนะคะไม่ชื่อว่าขอขมากรรมไม่ชื่อว่ากระทำคืนตามธรรม แต่ทำเพราะว่าอยากดี อยากให้อาจารย์ให้ความดีว่างั้นเถอะค่ะ แต่มันไม่ได้ดีจริงเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันยังเน่าอยู่มันยังเน่าในเปียกแฉะอยู่เราต้องสำนึกอย่างแท้จริงจากใจจริงๆจิตนั้นน่ะต้องอ่อนโยนจริงๆสามารถรู้คุณ ของครูบาอาจารย์ของคนที่มีเมตตาจิตต่อเราที่มาบอกมา แนะนำเรานะคะต้องสำนึกจริงๆระลึกถึงคุณของคนนั้นได้จริงๆจิตอ่อนโยน ไม่ดื้อ ค่ะ จิตคือสามารถทำจิตให้ตั้งมั่นได้เนี่ย นับเอาที่ทางจิตนะคะจิตนั้นน่ะดีจริงๆจิตนั้นอ่อนโยนจริงๆจิตตั้งมั่นได้ เนี่ยจึงจะชื่อว่ากระทำคืนตามธรรม กลับไปสำนึกสิ่งที่ตนเองทำผิดนั่นนะคะสำนึกได้ว่าเอ๊ะที่ตอนนั้นที่เราคิดแบบนี้น่ะมันผิดนะ แล้วก็ไปแก้ไขในความผิดตรงนั้นนะคะก็คือกระทำคืนไม่ไม่ทำเช่นนั้นอีก แก้ไขตรงนั้นอีกจึงจะชื่อว่า สำนึกผิดอย่างแท้จริงแล้วก็กระทำคืนตามธรรมนะคะอย่างนี้ถึงจะชื่อว่า สำนึกผิดอย่างแท้จริง และทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเพราะว่าน้อม น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาใส่ใจได้ เนี่ย จึงจะชื่อว่าสำนึกผิดนะคะก็ฝากให้ทุกท่านนะคะ ไป สำนึกผิดได้อย่างแท้จริงรวมลงที่จิตนะคะจิตนั้นต้องอ่อนโยนจริงๆต้องน้อมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ให้ได้จริงๆเพราะว่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้องน้อมไปประพฤติปฏิบัติได้ จึงจะเป็นลูกศิษย์ของสำนักนี้นะคะเพราะว่าสำนักนี้ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เท่านั้นนะคะ คือท่านอาจารย์เน้นนะคะ สำนักนี้ต้อง แบบนี้เท่านั้นนะคะต้องสำนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ต้องเคารพในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ในครูบาอาจารย์ คือในทุกๆคนนะคะที่เป็นผู้มีคุณเนี่ยเราต้องให้รู้คุณรู้โทษนะคะ ค่ะก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุสาธุค่ะ